อ้าว บัดนี้มาเบิ่งมืออาชีพเขาเบิ่งครับบัดนี้ โอ้ เขาเฮ็ดฝีมือขนาดบัดนี้ ไป เดี๋ยวบ่าวเมืองศรีสิพามาเบิ่งมืออาชีพเขาเฮ็ดก่อนบัดนี้ นี่ มาเบิ่งมืออาชีพเขาแน่นี่ โอ้ ห่วย ห่วย ระวัง ระวัง โอ้ เข้าท่าอยู่ เออ เฮ็ด เขาผู้เคยเฮ็ด เขาฮู้จักจังหวะรถเว้ย มาคันนี้มือใหม่ครับ บัดนี้มืออาชีพครับบัดนี้ โอ้ย ระวัง ระวัง กกพร้าว กกพร้าวทั้งคน โอ้ ต้นบักนาวก็เอาออกบ่ได้นี่ โอ้ เสียดายเด้ ก็ระวังยาก เพราะว่ามันที่มันแคบครับนี่ มีก้อนดินหยังน่ะ เพิ่นแบ่งไปทางนี้แม่นบ่ เพิ่นไปทางนี้แม่นบ่ โอ้ย คันเข้าฮ่มก็หนาว โอ้ มีฮอดต้นอ้อย โอ้ย อันนี้แม่นหยังนี่ ปูน แม่นปูนหยังนี่ โอ้ โอ้ย ตอไม้บักใหญ่หนึ่งตัวนี้ เอาลุ้นกันเบิ่งครับว่าสิเอาออกบ่ครับนี่ มันตอไม้คือแม่นหยังวะน่ะ เอา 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 เอาเจ้าเอา โอ้ย มันตอไม้บักใหญ่เลยตัวนี้ เห็นบ่ครับพี่น้อง ตอบักใหญ่เลย โอ้ย ระวังกำแพงเด้อ กำแพง กำแพง โอ้ 34 แรงก็จวดให้กันเลยครับพี่น้องเอ้ยนี่ เอา เปลี่ยนข้าง เปลี่ยนข้าง อันนี้ดันที่เจ้าของเนาะครับนี่ บ่ได้รับจ้างครับนี่ ดันที่เจ้าของ ให้มันแปนครับ แล้วก็สิอ้อมฮั้วไว้ครับนี่ มาลุ้นกันเบิ่งครับนี่ สิออกบ่นี่ ยังอยู่ดอนเดียวนี่ครับนี่ เอา เอาเจ้า เอา โอ้ ไม้บักใหญ่เลยจ้ะนี่ โอ้ ไม้บักใหญ่เลยครับนี่ มักแต่เสียงมันนี่แหละครับ บ่าวเมืองศรีนี่ เสียงก็เร้าใจครับนี่ ว่าแม่นรถฟอร์ดเว้ย โอ้ มาทีแรกผมว่าแต่เสียงรถฟอร์ด เบิ่งคักๆ แล้ว โอ้ย 40 โอ้ 34 แรงครับนี่ ระวังแต่ตอไม้เท่านั้นครับ ตอมันใหญ่ มาทางนี้ครับ มือสมัครเล่นครับ บัดนี้เจ้าของรถเพิ่นมาขับเองแล้วครับนี่ เสี่ยช้างครับ เสี่ยช้าง รถอาเสี่ยเพิ่น เออ ดันมีจังหวะเว้ยเพิ่นนี่ โอ้ ตอ ตอครับ ตอ เออ โอ้ โอ้ จวดเลยครับเสียงนี่ ยาวเลยครับ ยาว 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 เอาเบิ่ง เอา เอา เออ เออ ต่อ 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 ระวัง ระวัง เดี๋ยวมันสิซั่วยางเจ้าของเด้ โอ้ โอ้ ไปเบิ่งแล้วอย่าลืมนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับนี่ จากบ่าวเมืองศรีนะครับเด้อ สวัสดีครับผม